สวัสดีครับทุกคน ใครจะเลิกงานแล้วครับ ก็มาเยี่ยมน้องโมหน่อยครับ โอ้ยังนอนดิ้นอยู่เลยครับนู่น เดี๋ยวไปดูใกล้ๆกันครับ โอ้นู่นนู่นนอนทำอะไรก็ไม่รู้อยู่นู่น เดี๋ยวค่อยๆย่องเข้าไปครับค่อยๆย่องเข้าไปครับ ย่องเบาย่องเบา นอนเล่นนอนเล่นโอ้มีความสุข โอ้นอนเล่น มีความสุขเกิน มีความสุขเกิน เด็กน้อย นะนะ ยกแข้งยกขา เดี๋ยวก็นอนน้อยออกหรอกนั่น <laughs> ดูดูดิ้นใหญ่เลย น้องนโมกับแม่โมเมนะ เออ นอนเล่นนะครับ สนุกสนุกนโมขี้ดื้อ อืม ซนจังเลย กินอิ่มแล้วก็นอนเลยครับทีนี้ พี่ควานแกให้กินดีมากเลยฮะ ดูดิอ้วน เหมือนเด็กอ้วนเลย นอนอ่ะนอนเล่นนอนเล่น นอนเล่นอ้าวลุกขึ้นลุกขึ้น เออไหวไหมล่ะ หนักพุงแล้วหนักพุง อ๋อ อ๋อลุกขึ้นได้ไหม เอ้ยดีดีดีตัวดีตัวโอ้โหดูดู โอ้ นึกว่าจะไม่ไหวซะแล้ว อืมเอา เล่นสนุกตามภาษาเด็กนะครับ ตามภาษาเขาแหละ กินอิ่มแล้วก็เล่น ว่าไงว่าไง ว่าไงขอเสียงหน่อย เสียงหน่อยสิ ขอเสียงนะโมหน่อย ต้องอะไรล่อหน่อยอะไรล่อหน่อย ขอเสียงหน่อย ขอเสียงนะโมสิ นะโมขอเสียงดิ ไม่ยอมไม่ยอม สวัสดีครับกัน อ๋อโอเค ถ้ามีอะไรมาล่อถ้ามีอะไรมาล่อ กินจังเลยเราเนี่ย โอเค เดี๋ยวกลับบ้านก่อนนะนะโม เดี๋ยวมาเยี่ยมใหม่ bye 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 นะโม เดี๋ยวกลับบ้านก่อนนะ เดี๋ยวมาใหม่นะ bye bye นะ bye bye นะโมขี้ดื้อ bye bye ก่อน